สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยนะคะวันนี้ก็มาอยู่กับเราอีกแล้วนะคะคลิปนี้นะคะทุกคนขาก็อเผอิญว่าเราทำคลิปห้องกะโหลกไปนะคะเทคนิคเทอร์โบออโต้สิบสามสิและมีเพื่อนถามว่าเจ้สามารถไปใช้กับห้องอื่นได้ไหมไอ้สูตรนี้จริงๆแล้วมันสามารถใช้ได้ เพราะเรานะคะเคยเอาสูตรนั้นนะคะมาใช้กับห้องแต่งงานอ่ะวันนี้นะคะก็เลยเข้ามาในห้องแต่งงานแล้วก็เดี๋ยวจะทำเทคนิคเดียวกับที่ทำกับห้องกระโหลกให้ดูนะคะว่ามันสามารถทำได้จริงหรือไม่ ก็คือก่อนอื่นเข้ามาปุ๊บเนี่ยเลือกเบ็ดต้องบอกก่อนว่าห้องแต่งงานเนี่ยเบ็ดท่านต่ํามันจะอยู่ที่1นึบาทห้นะคะเดี๋ยวเราจะเล่นในเบ็ด6บาทให้ดูห้องนี้ก็ไม่สามารถซื้อฟรีเกมได้เหมือนห้องกระโหลกเลยนะอ่ะเข้ามาปุ๊บให้กดเทอร์โบให้มันขึ้นว่าเทอร์โบสปินนะคะแบบนี้นะแล้วก็ออโต้ไปที่10 30, 50, 8 0บาการันตีนะคะว่ามีโอกาสที่ฟรีเกมเข้าอย่างแน่นอน นะคะทุกคนค่ะก็ให sure ้ไปสัก98% 99%เลยที่ฟรีอ้าวเข้าทีเดียวเข้าเลยใช่เหรอทีเดียวฟรีเกมเข้าเลยแม่จ้าอะไรของเขาโอ้โหแล้วตัวตัวสเกตเตอร์ยังไม่ได้อธิบายเลยนะตัวสเกตเตอร์มันจะเปลี่ยนเออเขาเรียกว่าอะไรนะเพิ่มสปินมาให้เราด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจะได้เท่าไร่ตลกกว่าทุกคนดูเนี่ยคูลแล้วคููแล้วโอ้โหสวยงามครับช็อตนี้มาถึงก็ได้เลยอะไรกันครับนี่บอกแล้วนะถ้าสมมติมันได้แบบนี้นะคะก็คือเลิกได้เลยนะทุกคนไม่ต้องไปเล่นต่อแล้วนะเออถ้าได้แล้วนะคะก็เลิกได้เลย <c oughs> สวยงาม ได้มาเท่าไหร่ทั้งหมดทีเดียวฟรีเกมเข้าเลยต้องบอกก่อนว่าแบบถ้าห้องไหนที่นานๆเข้ามาเล่นทีมันมักจะแตกให้เราเว้ยเออเราถ้าเราอย่าไปเล่นแบบย้ำๆอยู่แค่ที่เดิมเราลองหาห้องเปลี่ยนเล่นบ้างคุยทุกคนตลกว่ะเออสรุปนะคะฟรีเกมเข้าจริงนะคะเดี๋ยวนะคะเมื่อกี้มันเข้าเร็วไปเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนเบ็ดหน่อยเปลี่ยนเบ็ดทุกคนเออลดเบ็ดมาสักเหลือเบ็ดสามบาทแล้วก็ทำเทคนิคเดิมเลยนะ เทคนิคเดิมนะคะ10 30 50 80เมื่อกี้นะคะในเบ็ด6บาทมาถึงก็เข้าเลยตกใจหมด <c oughs> อ่ะ10 30 50แล้วก็80การันตีฟรีเกมเข้านะคะมาอ่ะต่อด้วย30นะอ่ะทีนี้ถ้าสมมุตินะคะเราได้แล้วเราถอนได้ถอนแล้วก็ไปถอนก่อนนะ ออการันตีเก้าสิบแปดเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นตนะเหลือไว้หนึ่งเปอร์เซ็นการพลาดนิดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นการพลาดนิดหนึ่งนะคะเออมามันเข้าให้แล้วนะรอบแรกนะคะแต่เราเชื่อว่ามันมีโอกาสเข้าอีกอ่าอันนี้คือสามสิบนะต่อต่อด้วยสเต็ปห้าสิบไปค่ะอย่าทอ้ออย่าทอ้อสเต็ปห้าสิบนะ สามสิบแล้วก็ห้าสิบไปเบ็ดสามนะคะลดลดเบ็ดลงมาเนาะไม่ได้เล่นเบ็ดเดิมใครมีงบน้อยก็เบ็ดหนึ่งบาทห้าสิบนะคะห้องนี้ดูกันต่อเลยเมื่อกี้คือคลิปมันจะเร็วเกินไปยังอธิบายยังไม่ทันเสร็จสิ้นเลยอะฟรีแม่งเข้าก่อนแล้ว่ะนะคะ ดูกันเลยนะห้องแต่งงาน่ะทุกคนเราบอกเลยว่าก็เป็นห้องที่จ่ายฟรีเก่งนะค่ะปกติใครที่แบบกดเล่นเล่นเรืเ่อยๆนะคะให้เน้นกระแทกเข้าไว้ห้องนี้เน้นกระแทกมาไหมมาไหมสรุปไม่มาจา้าหาเลยนะไปค่ะอ่านี่ไงมาแล้วนะคะมาในสเต็ปห้าสิบมาฟรีเกมมาจริงๆทุกคนไปค่ะ ถ้าสมุิมันได้ทั้งเจ้าสาวเจ้าบ่าวเนี่ยมันจะคูณ8ให้นะลุ้นให้แม่งได้ทั้งบนทั้งล่างเนี่ยถ้าสซกกเตอร์มามันจะบวกตัวฟรีให้เราหนึ่งเฮ้อมันไม่ยอมบูอ๊อ้มันไม่ยอมมาทั้งบนทั้งล่างนะถ้ามาทั้งบนทั้งล่างเราจะได้บวกหน่อยเนาะเออมันมาแต่เห็นปะ อรอบนี้เกลือนะคะรอบนี้เกลือนะคะแต่ว่าฟรีเกมเข้าที่นี้ถ้าสมมุติอะอยากจะเล่นต่อจริงๆก็คือให้เปลี่ยนเบ็ดหน่อยนะคะอย่าอยู่เบ็ดเดิมอ่ะเดี๋ยวทำอีกทีหนึ่งไหนๆก็ไหนๆละคลิปมันจะสั้นจนเกินไปเอา้านี่ไงมาอีกแล้วเห็นปะมันมง่ายเออห้องแต่งงานนะอีกหนึ่งห้องที่แนะนำเดี๋ยววันหลังจะลองห้องอื่นด้วยส่วนมากเราจะมีห้องจังเกิ้ล จังเกิลนะคะจังเกิลไม่แน่ใจว่าเคยทำคลิปลงไปหรือ,อยังในช่องนี้เนาะโอ้โ oh หคูณมาแล้วคูณ8ทุกคนนี่ง mm hmm. เห็นปะถ้ามันมาทั้งบนทั้งล่างแม่งจะคูณ8นี่คือห้องแต่งงานนะคะความเฟี้ยวของมันเป็นแบบนี้เออจังเกิลแต่งงานแล้วก็ห้องอากะโหลกนี่แหละที่เราเล่นๆแบบอยู่3ามห้องนี้นะคะประมาณนี้เนาะ เทคนิคนี้เอาไปใช้ได้เลยทุกคนมันมันเข้าจริงๆเว้ยเลีกหนึ่งทีโอ้โ oh, หสีได้นะนี่คะ่ะรอบนี้ได้มาที่276บาทนะคะถ้าได้แล้วแล้วพอแล้วก็คือไปถอนเลยเนาะไปถอนเลยนะคะถ้าได้กำไรแล้วนะคะก็ไปถอนตามนี้นะคะก็ แนะนำอีกครั้งหนึ่งนะคะไม่แนะนำให้แบบเล่นทุกวันนะสัก2วันเว้นที3วันเว้นทีก็ได้เนาะประมาณนี้ก็เทคนิคนี้นะคะเทอร์โบออโต้สิบสามแล้วก็80นะคะการันตีอีกครั้งว่าได้ผลในห้องแต่งงานเนาะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะบ๊ายบาย